เพื่อนอยู่ตรงไหนตึกสูงอ่ะ
ตามมึงยิงทำอะไรวะ
ชั้นสองเหรอ ไปไหมพี่
ควันไปละไป จะข้ามได้วะเนี่ย
ชั้นหนึ่งก็มีว่ะ
ตรงนี้ต้องอ้อมไปทางไหน
ชั้นสองเหรอ
แป๊บนึงขอวิ่งอ้อมหน่อย
ไปไหมพี่
ควันไปละไป
พี่ปั๊ม
จะข้ามได้วะเนี่ย
อยู่กับเบอร์สี่แล้ว
ชั้นไหนวะ
ชั้นหนึ่งก็มีว่ะ
ตรงนี้ต้องอ้อมไปทางไหน
ชั้นสองเหรอ
แป๊บนึงขอวิ่งอ้อมหน่อย เฮ้ยข้างนอก มาแล้ว
ไปไหมพี่
ควันไปละไป
พี่ปั๊ม
จะข้ามได้วะเนี่ย
อยู่กับเบอร์สี่แล้ว
ข้างนอกข้างนอก ชั้นไหนวะ
ชั้นหนึ่งก็มีว่ะ
ตรงนี้ต้องอ้อมไปทางไหน
ชั้นสองเหรอ
แป๊บนึงขอวิ่งอ้อมหน่อย
ระเบียง
เฮ้ยข้างนอก มาแล้ว
รถมาอีก ไปไหมพี่
ควันไปละไป
พี่ปั๊ม
อยู่ข้างนอกตัวหนึ่งว่ะ เอาข้างบนไปไปตัวเดียวอะจะข้ามได้วะเนี่ย
อยู่กับเบอร์สี่แล้ว
ข้างนอกข้างนอก
มีรถมาบนเนินเขานะพี่
ชั้นไหนวะ
ชั้นหนึ่งก็มีว่ะ
ตรงนี้ต้องอ้อมไปทางไหน
ชั้นสองเหรอ
แป๊บนึงขอวิ่งอ้อมหน่อย
ระเบียง
เฮ้ยข้างนอก มาแล้ว
รถมาอีกไปไหมพี่
ควันไปละไป
พี่ปั๊ม
อยู่ข้างนอกตัวหนึ่งว่ะ เอาข้างบนไปไปตัวเดียวอะจะข้ามได้วะเนี่ย
อยู่กับเบอร์สี่แล้ว
ข้างนอกข้างนอก
มีข้างนอกรอเสือกมีรถมาบนเนินเขานะพี่
ชั้นไหนวะ
ชั้นหนึ่งก็มีว่ะ
ตรงนี้ต้องอ้อมไปทางไหน
ชั้นสองเหรอ ชั้นหนึ่ง
ขอวิ่งอ้อมหน่อย
ระเบียง
เฮ้ยข้างนอกข้างล่างตัวนึงมาแล้ว
รถมาอีกไปไหมพี่
ควันไปละไป
พี่ปั๊ม
อยู่ข้างนอกตัวหนึ่งว่ะ เอาข้างบนไปไปตัวเดียวอะจะข้ามได้วะเนี่ย
อยู่กับเบอร์สี่แล้ว
ข้างนอกข้างนอก
มีข้างนอกรอเสือกมีรถมาบนเนินเขานะพี่
ชั้นไหนวะ
ชั้นหนึ่งก็มีว่ะ
ตรงนี้ต้องอ้อมไปทางไหน
ชั้นสองเหรอ ชั้นหนึ่ง
ขอวิ่งอ้อมหน่อย
ระเบียง
เฮ้ยข้างนอกข้างล่างตัวนึงมาแล้ว
รถมาอีกไปไหมพี่
มามา ควันไปละไป
พี่ปั๊ม
อยู่ข้างนอกตัวหนึ่งว่ะ เอาข้างบนไปไปตัวเดียวอะจะข้ามได้วะเนี่ย
อยู่กับเบอร์สี่แล้ว
ข้างนอกข้างนอก
มีข้างนอกรอเสือกมีรถมาบนเนินเขานะพี่
ชั้นไหนวะ
ชั้นหนึ่งก็มีว่ะ
ตรงนี้ต้องอ้อมไปทางไหน
ชั้นสองเหรอ ชั้นหนึ่ง
ขอวิ่งอ้อมหน่อย
ระเบียง
เฮ้ยข้างนอกข้างล่างตัวนึงมาแล้ว
รถมาอีกไปไหมพี่
มามา ควัน
พี่ตาม
อยู่ข้างนอกตัวนึงว่ะ เอาข้างบนไปไปตัวเดียวอ่ะจะข้ามหนึ่งเลย
อยู่กับเบอร์สี่ มีรถมาบนเนินเขานะพี่
ชั้นไหนวะ
ฟ้าชั้นหนึ่งก็มีว่ะ
ตรงนี้อ้อมมาสอง
ชั้นสองเหรอ
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
เบียร์ค่ะ
ไปข้างนอก มาแล้ว
รถมา ตรงนี้พี่
มา ควัน
พี่ตาม
อยู่ข้างนอกตัวนึงว่ะ เอาข้างบนไปไปตัวเดียวอ่ะจะข้ามหนึ่งเลย
อยู่กับเบอร์สี่ มีรถมาบนเนินเขานะพี่
ชั้นไหนวะ
ฟ้าชั้นหนึ่งก็มีว่ะ
ตรงนี้อ้อมมาสอง
ชั้นสองเหรอ
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
เบียร์ค่ะ
ไปข้างนอก มาแล้ว
รถมา ตรงนี้พี่
มา ควัน
พี่ตาม
อยู่ข้างนอกตัวนึงว่ะ เอาข้างบนไปไปตัวเดียวอ่ะจะข้ามหนึ่งเลย
อยู่กับเบอร์สี่ มีรถมาบนเนินเขานะพี่
ชั้นไหนวะ
ฟ้าชั้นหนึ่งก็มี
บันได ตรงนี้อ้อมมาสอง
ชั้นสองเหรอ
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
เบียร์ค่ะ
ไปข้างนอก มาแล้ว
รถมา ตรงนี้พี่
มา ควัน
พี่ตาม
อยู่ข้างนอกตัวนึงว่ะ เอาข้างบนไปไปตัวเดียวอ่ะจะข้ามหนึ่งเลย
อยู่กับเบอร์สี่ มีรถมาบนเนินเขานะพี่
ชั้นไหนวะ
ฟ้าชั้นหนึ่งก็มี
ตรงนี้อ้อมมาสอง
ชั้นสองเหรอ
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
เบียร์ค่ะ
ไปข้างนอก มาแล้ว
รถมา ตรงนี้พี่
มา ควัน
พี่ตาม
อยู่ข้างนอกตัวนึงว่ะ เอาข้างบนไปไปตัวเดียวอ่ะจะข้ามหนึ่งเลย
อยู่กับเบอร์สี่ มีรถมาบนเนินเขานะพี่
ชั้นไหนวะ
ฟ้าชั้นหนึ่งก็มี
ตรงนี้อ้อมมาสอง
ชั้นสองเหรอ
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
เบียร์ค่ะ
ไปข้างนอก มาแล้ว
รถมา ตรงนี้พี่
มา ควัน
พี่ตาม
อยู่ข้างนอกตัวนึงว่ะ เอาข้างบนไปไปตัวเดียวอ่ะจะข้ามหนึ่งเลย
อยู่กับเบอร์สี่ มีรถมาบนเนินเขานะพี่
ชั้นไหนวะ
ฟ้าชั้นหนึ่งก็มี
ตรงนี้อ้อมมาสอง
ชั้นสองเหรอ
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
เบียร์ค่ะ
ไปข้างนอก มาแล้ว
รถมา ตรงนี้พี่
มา ควัน
พี่ตาม
อยู่ข้างนอกตัวนึงว่ะ เอาข้างบนไปไปตัวเดียวอ่ะจะข้ามหนึ่งเลย
อยู่กับเบอร์สี่ มีรถมาบนเนินเขานะพี่
ชั้นไหนวะ
ฟ้าชั้นหนึ่งก็มี
ตรงนี้อ้อมมาสอง
ชั้นสองเหรอ
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
เบียร์ค่ะ
ไปข้างนอก มาแล้ว
รถมา ตรงนี้พี่
มา ควัน
พี่ตาม
อยู่ข้างนอกตัวนึงว่ะ เอาข้างบนไปไปตัวเดียวอ่ะจะข้ามหนึ่งเลย
อยู่กับเบอร์สี่ มีรถมาบนเนินเขานะพี่
ชั้นไหนวะ
ฟ้าชั้นหนึ่งก็มี
ตรงนี้อ้อมมาสอง
ชั้นสองเหรอ
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
เบียร์ค่ะ
ไปข้างนอก มาแล้ว
รถมา ตรงนี้พี่
มา อยู่ข้างนอกคนว่ะ เอาข้างบนไปตัวจะข้างหนึ่ง
มีรถมาบนเนินเขานะพี่
ชั้นไหนวะ
ชั้นหนึ่งก็มี
ตรงนี้
ชั้นสองเหรอ
ไปข้างนอก แล้ว
รถมา ตรงนี้
มา อยู่ข้างนอกคนว่ะ เอาข้างบนไปตัวจะข้างหนึ่ง
มีรถมาบนเนินเขานะพี่
ชั้นไหนวะ
ชั้นหนึ่งก็มี
ตรงนี้
ชั้นสองเหรอ
ไปข้างนอก แล้ว
รถมา ตรงนี้
มา อยู่ข้างนอกคนว่ะ เอาข้างบนไปตัวจะข้างหนึ่ง
มีรถมาบนเนินเขานะพี่
ชั้นไหนวะ
ชั้นหนึ่งก็มี
ตรงนี้
ชั้นสองเหรอ
ไปข้างนอก แล้ว
รถมา ตรงนี้
มา อยู่ข้างนอกคนว่ะ เอาข้างบนไปตัวจะข้างหนึ่ง
มีรถมาบนเนินเขานะพี่
ชั้นไหนวะ
ชั้นหนึ่งก็มี
ตรงนี้
ชั้นสองเหรอ
ไปข้างนอก แล้ว
รถมา ตรงนี้
มา อยู่ข้างนอกคนว่ะ เอาข้างบนไปตัวจะข้างหนึ่ง
มีรถมาบนเนินเขานะพี่
ชั้นไหนวะ
ชั้นหนึ่งก็มี
ตรงนี้
ชั้นสองเหรอ
ไปข้างนอก แล้ว
รถมา ตรงนี้
มา อยู่ข้างนอกคนว่ะ เอาข้างบนไปตัวจะข้างหนึ่ง
มีรถมาบนเนินเขานะพี่
ชั้นไหนวะ
ชั้นหนึ่งก็มี
ตรงนี้
ชั้นสองเหรอ
ไปข้างนอก แล้ว
รถมา ตรงนี้
มา อยู่ข้างนอกคนว่ะ เอาข้างบนไปตัวจะข้างหนึ่ง
มีรถมาบนเนินเขานะพี่
ชั้นไหนวะ
ชั้นหนึ่งก็มี
ตรงนี้
ชั้นสองเหรอ
ไปข้างนอก แล้ว
รถมา ตรงนี้
มา อยู่ข้างนอกคนว่ะ เอาข้างบนไปตัวจะข้างหนึ่ง
มีรถมาบนเนินเขานะพี่
ชั้นไหนวะ
ชั้นหนึ่งก็มี
ตรงนี้
ชั้นสองเหรอ
ไปข้างนอก แล้ว
รถมา ตรงนี้
มา อยู่ข้างนอกคนว่ะ เอาข้างบนไปตัวจะข้างหนึ่ง
มี มีรถนำบนเนินเขา
ชั้นไหน
ชั้นหนึ่งก็มี
ตรงนี้
ไม่ฟังเหรอ
ไปข้างนอกแล้ว
ตรงนี้
มา ที่ข้างนอกคนเอาข้างบนไปตัวจะข้างหนึ่ง
มีรถนำบนเนินเขา
ชั้นไหน
ชั้นหนึ่งก็มี
ตรงนี้
ไม่ฟังเหรอ
ไปข้างนอกแล้ว
ตรงนี้
มา ที่ข้างนอกคนเอาข้างบนไปตัวจะข้างหนึ่ง
มีรถนำบนเนินเขา
ชั้นไหน
ชั้นหนึ่งก็มี
ตรงนี้
ไม่ฟังเหรอ
ไปข้างนอกแล้ว
ตรงนี้
มา ที่ข้างนอกคนเอาข้างบนไปตัวจะข้างหนึ่ง
มีรถนำบนเนินเขา
ชั้นไหน
ชั้นหนึ่งก็มี
ตรงนี้
ไม่ฟังเหรอ
ไปข้างนอกแล้ว
ตรงนี้
มา ที่ข้างนอกคนเอาข้างบนไปตัวจะข้างหนึ่ง
มีรถนำบนเนินเขา
ชั้นไหน
ชั้นหนึ่งก็มี
ตรงนี้
ไม่ฟังเหรอ
ไปข้างนอกแล้ว
ตรงนี้
ที่ข้างนอกคนเอาข้างบนไปตัวจะข้างหนึ่ง
มีรถนำบนเนินเขา
ชั้นไหน
ชั้นหนึ่งก็มี
ตรงนี้
ไม่ฟังเหรอ
ไปข้างนอกแล้ว
ตรงนี้
มา ที่ข้างนอกคนเอาข้างบนไปตัวจะข้างหนึ่ง
มีรถนำบนเนินเขา
ชั้นไหน
ชั้นหนึ่งก็มี
ตรงนี้
ไม่ฟังเหรอ
ไปข้างนอกแล้ว
ตรงนี้
มา ที่ข้างนอกคนเอาข้างบนไปตัวจะข้างหนึ่ง
มีรถนำบนเนินเขา
ชั้นไหน
ชั้นหนึ่งก็มี
ตรงนี้
ไม่ฟังเหรอ
ไปข้างนอกแล้ว
ตรงนี้
มา ที่ข้างนอกคนเอาข้างบนไปตัวจะข้างหนึ่ง
มีรถนำบนเนินเขา
ชั้นไหน
ชั้นหนึ่งก็มี
ต
มีรถมันเป็นเนินเขา ชั้นหนึ่งก็มี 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 มีรถมันเป็นเงินขับ ชั้นหนึ่งก็มี
เอาข้างบนไป
มีรถมันเป็นเงินขับ ชั้นหนึ่งก็มี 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 มีรถมันเป็นเนินเขา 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 ชั้นหนึ่งก็มี